หัวไหม เวียนหัวไหม วันนี้ผู้กันมานั่งชิงช้าสวรรค์
ท่านใดยังไม่ได้
<laughs>
ติดผ้าป่าลอยฟ้า ใครยังไม่ได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองเนาะ
ฮะ อะไร
เออเราก็บอกกับพนักงานไปด้วย
<laughs> โอ้ดูวิวสูง
ว่าเราต้องการชุดเวียนเทียนชุดเป็นทองเราก็บอกกับพนักงานพนักงานจะจัดให้ท่านถูกต้องเลยทีเดียวนะเอาติดหนึ่งร้อยบาทเอานำแม็กไปติดเลย นำแม็กไปติดเลยพร้อมรับถูกมงคลด้วยนะ หนึ่งร้อยบาทนะขออนุโมทนาสาธุนะ ท่านใดที่ทำบุญกับโลงศพหนึ่งร้อยบาทเราก็จะมอบวัตถุมงคลให้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นบรรดาสาธุชนทุกท่านเอามือเคาะลงไปที่